ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ
เป็นการแจ้งจากจราจรสกลนครนะครับผู้อำนวยความสะดวกในการเดินทางของเจ้าพระคุณ
คุณพี่สามคนนี้สวยมาก มาจากไหนเหรอคะ
กรุงเทพค่ะ
สมเด็จตลอดถึง
มาจากกรุงเทพโอ้สาว
กรุงเทพจ้า
พระมหาเถระนะครับฉะนั้น
กรุงเทพนี่สวยเนาะ
จ้า
ก็นิมนต์ไปที่รถของท่านนะครับไปทำการเคลื่อนย้าย
ทุกทุก ทุกทุกทุกสาขาทั้งมารวมกรุงเทพแล้วสวยหมด
รถของท่านนะครับเพื่อ
ใช่ไหมคะ คนกรุงเทพนี่สวยจริง
ได้ปฏิบัติต่อทางเจ้าหน้าที่นะครับที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจร
ๆเลยยอมรับนะคะสาวกรุงเทพไม่น่าล่ะคนถึงผู้งามเนาะค่ะ ค่ะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ของจังหวัดสกลนครนะครับขอความเมตตานะครับเจ้าของรถนอหนูขอประกาศนียบัตรนะ
หนูก็สวยนะ ไปอีก
มาตั้งกล้องอีกรอบหนึ่ง
ครับเป็นแมสสีขาวนะครับเพราะ
เอามาแล้วเดี๋ยวก็
คุณพี่
ว่า
เข้าด้วยนะ
อ่ะไปเข้าร่มเข้าร่ม
เป็นพิธีสรงตั้มเปลี่ยนธรรม
อ่ะ
เอาเรามา
นะครับก็
คุณพี่สายบุญเพิ่นมา
ถ่ายด้วย
แจ้งต่อทุกรูปนะครับถ้าหากว่าท่านไม่มีนะครับ
ถวายต้นเทียนเก้าวัดในหนึ่งวันใช่ไหมคะ
เอาเลย
แจ้งต่อทางเจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธศาสนา
คุณพี่คะจะเมตตาวัดป่าโพแสงธรรมมั่งได้สักต้นไหมคะ
แห่งชาติได้นะครับฉะนั้นก็อำนวยความสะดวก
อ๋อ
อโมทนาบุญด้วยนะคะค่ะ
ขอถวาย และนำผลตรวจ เอ ทีเค ของท่านไป
สาธุ
อ่า
มอบให้ด้วยหรือ
ไม่
ขอบคุณ
ว่า
เดี๋ยวฝากไปได้
มากค่ะ
แจ้งทาง
ไหมอ่ะ
ได้ค่ะได้
โทรศัพท์นะครับ
จะไปไหมเดี๋ยว
ได้ค่ะ
ถ้าท่านทำการตรวจเสร็จเรียบร้อยก็แจ้งต่อ
เดี๋ยวฝากเดี๋ยวลงบุญฝากไปฝากไปทำบุญ
โอ้ยสาธุโมทนาด้วยตั้งกล้องเลยเอากล้องเลยค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่นะครับและก็ภายในบริเวณวัดนะครับ
เอากล้องเลย
เอาเข้ามาด้วยเข้ามาด้วย
ก็ยังคงมาตรการนั่นก็คือการสวมแมสอยู่นะครับ
อืมอ่ะอ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน ปู่ก็อยู่นะจะพาไปกราบปู่ไปไหม
เพราะว่าเพื่อเป็นการป้องกันตัวของเราด้วย
ปู่ก็มาด้วย
ดีมาเป็นคณะทัวร์ค่ะไม่
และก็ป้องกันท่านผู้อื่นด้วยเพราะว่า
อะไร
เลยไปเองไม่ได้
เดินทางมาจากหลายที่
โอเคอ่ะออกกล้องเลยมีมีกล้องเป็นพยานอ่ะ
นะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยสำหรับทุกรูปนะครับเมื่อมาแล้วก็ได้ปฏิบัตินะครับตามคำแนะนำ
อ่าค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่สายบุญ
ของทางจังหวัดสกลนครนะที่ได้ประชุมปรึกษาหารือทั้งในส่วนของเจ้าคณะจังหวัดสกลนครโดยการนำของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสมเด็จวัฒนาภรณ์
เพิ่นมาถวายต้นเทียนในหนึ่งวัน ให้ได้เก้าวัดแล้วอยากแล้วญาติธรรมแบบนี้มั่งทำยังไงน่ะ ไปลงวัดป่าโพแสงธรรมสักต้นก็ยังดี
ทั้งในส่วนของท่านผู้ว่าการจังหวัดสกลนครสาธารณสุข
สาธุ
ฝากไป
จังหวัดสกลนคร
เป็น
ขอให้
นะครับ
เป็นสะพาน
มีโชคมีลาภ
ก็เชิญ
บุญชื่ออะไร
นะงวดนี้
ทุกท่าน
คะ
ชื่อสนามสี
นะครับ
พี่สนามเสน
สนามสี
สนามสี
ไม่
สนามสี
สนามสิงก็ได้อะสี
สนามสี
สนามสี
สนามสีค่ะ คนสวยคุณพี่คนสวยมาจากกรุงเทพค่ะ
ค่ะ ชวีวันค่ะ
โอ้คุณพี่ชวีวันเรียกง่าย
พะเยาฟุ้งขจรค่ะ
อ๋อพะเยาฟุ้งขจรค่ะโมทนาบุญด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คนร่วมบุญมาด้วยให้
สำหรับใน
ค่ะ
กล้องเป็นพยานเดี๋ยวจะ
ส่วนของหลังจาก
ค่ะ
ถวายปู่เลยค่ะ
ที่ฉันภัตตาหารเพลเสร็จนะครับผู้
ปู่ก็มาด้วย
บอกบอก
ที่จะเข้าสู่พิธี
บอกงวดนี้ขอให้เฮงเฮงซื้อตัว
นะครับ
เฮงอยู่แล้ว
ไหนขอ
ก็ได้
เฮงอยู่
ขอ
ตั้ง
แล้ว
ซื้อตัวไหนให้ออกตัวนั้น
จุดคัดกรองนะครับก็จะมีทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสกลนคร
ถูกต้องเลย ขอให้ได้บุญณจุดปัจจุบันเดี๋ยวนี้
จ้า
ได้มา
สา
ทันใจทันใจทันใจ
ตั้งจุดคัดกรองนะครับในบริเวณทาง
เดี๋ยวได้เจอกันได้เจอกัน
แล้วก็ให้มีเงินเทวดาใช้ทุกเดือน
เข้าในส่วนนี้ก็จะเป็นการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าในส่วนของการแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกภาคนะครับก็ผลตรวจ
จ้า สาธุสาธุ เหมือนกันค่ะนะมาเจอสายบุญกัลยาณมิตรที่
เอ ทีเคนะครับผลตรวจ
อธิษฐานจิต
เอ ที เค ก็นิมนต์นะครับได้ลงทะเบียนนะครับ
อ่ะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามยายน้อยพารวยเด้อ แล้วก็เพจปู่แสงมณีวัดป่าโพแสงธรรมค่ะ
เออ โอ้
ค่ะ
แล้วนี่จะไปลงช่องไหนคะ
อย่าลืม อันนี้ชงช่องยายน้อยพารวย ยูทูบ ด้วยพี่
โอ้ยายน้อยพารวยอ๋อขอให้
ยายน้อยพารวย
ขอให้โชคดีโชคดีโชคดี
โอ้ยมันคืออารมณ์ดีแหละไม่ลงสักที
ไม่จบไม่ลงคิดสีคนมีเจ้าขอ
เออ
ง จับมาสีคนมีเจ้าของอะไรวะ
อยู่บนอันนะคนอารมณ์ดีเนาะโอ้ยพวกพี่นี่สายบุญตัวจริงอารมณ์ดีจริง ๆด้วย
นั่นน่ะเต้นไม่หยุดแล้วไง
อ่า
เก็บเอาเอง
เอาอีกเอาอีก
ขอให้รวยทุกงวดทุกงวดนะคะ
ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
รวยทุกงวดทุกงวดมีเงินเทวดาใช้ทุกงวด
สาธ
เพราะว่าเรา
สาธุ
ุ
สายบุญถ้าไม่อาศัยเงินเทวดาเราก็ไม่มีเงินสร้าง
สาธุ ใช่
ถูก
ใช่
ทุกวัด
ไม่ได้ทำงานมา
ใช่
ทุกวัดเพิ่นก็อาศัยเงินเทวดาทั้งนั้นแหละสร้างถูกไหมคะคุณพี่มา
เทวดาประทาน
จ้ะ
จากไหนก็มาจากสายบุญอย่างนี้อย่างนี้แหละเนาะพี่เนาะ
จ้ะ นี่เห็นไหมบุญบุญพาบุญพาพารวย
บุญพามารู้จัก
พารวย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 ้
โอ ยทำไมคุณสวยแล้วใจดีอย่างนี้เนาะ
ตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าเขาก็ยังยัง
ห้าห้าก็ยังแจ๋ว
ยัง
ห้า
เนาะ
ยังกับสี่สิบกว่า
เออนี่มีชมกันเองและอวยกันเอง
อ่า
เอาก็ไม่อวยกันเราจะไปอวย
ไม่
เออจะไปอวยกัน
พี่มันเดินไปข้างหลังแล้วก็มองมอง
เหรอ
ไอ้ยามองเปิ้ล
แล้วมันไม่ร้องเพลงจีบล่ะ
อะ
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
ถึงได้มอ ง
หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองฉันจะไม่จ้องฉัน
สวยฉันจะไม่จอง ฉันจะไม่จอง
มองให้หัวใจเต
หัวใจเต้้
นปุ๊บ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 
นเต้นแล้ว ได้ทุกเพลงนะไม่เคยจบ
ใช่ไหมไม่จบเหมือนกันได้เป็นแบบ
ได้สนุกเนาะเออแบบชีวิตนี้อะไร
ท่อนฮุกท่อน
เราต้องหัวเราะ
ต้องค่ะถูกต้อง
คุณ จะได้ไม่
ต้องค่ะ
อันนี้เกิดมาเพื่อว่า ทำบุญสายบุญทำบุญแล้วจะได้
โอ้ยอยากให้ไปวัดป่าโพแสงธรรมจังเลย
นี่แหละถ้าเทวดาเขาโปรยโปรยให้พวกเราเราก็จะม
ที่อยู่อำเภอทุ่งฝนนะที่เข้าไปช่อง
ีความบุญตลอดนะ
ยูทูบ ติดตามยายน้อยเรื่องพี่ใจดีพี่ใหญ่
อืม
วัดกำลังสร้าง
อื
หลวง
ม
ไม่แน่นะ
ปู่ท่านจะสร้างให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
เอองวดนี้จะปังปัง
ปั้งปั้งเดี๋ยวบอกยายสมหมาย
เลยโอเค
เออจัดไป
พาไปหายายน้อยพารวย
ขอบคุณมากค่ะ
จัดเลย
พารวยแล้วจะพาคนสวยไป
มาค่ะ เอาได้ไปให้ครบทีมนะห้ามขาดนะ
ผมดีไม่ออกมาต้องทีมอยู่แล้ว
อันนี้อันนี้อะไรเขาเรียกอะไรสามสาวสามวัยใจตรงกันหรือเปล่า
ที่มาปุ๊บ
โอ้โห
ไม่สามสาวสามวัย
วัยเดียวกัน
ใจเกินร้อย
ต้องใจนี่อารมณ์ดีมุกเยอะเก่งมากเลยนี่ยังเด็กนะ
อารมณ์ดี
ทุกอย่างทุกอย่าง
ไม่อารมณ์ดี ไปไปไหนทัวร์ทั้งทัวร์ไม่รู้จัก
ดูคะ
ไม่มี
ไม่รู้จักหมด
ไป ไม่ไม่คุย
มาจับคน
ไม่ได้คุยไปเวียดนามนะไอ้นายธนาคารมันอย่างนี้กระเป๋าให้อ่ะว่า หญิงแม่หญิงแม่หญิงแม่
ขาดคนพี่ไม่ได้เลยใช่
ว่า
เดิน
ไหม
แล้วทำไมต้องเรียกหญิงแม่วะ
ไม่รู้
เรียกเขามีมาก
เขามีเมียมา
ขอถ่ายรูปไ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 ป
อ๋อถ่าย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ค่ะ
ไปนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ไปแล้วนะเดี๋ยวต้องเข้าไปติดตามยายน้อย
ค่ะ โอเคค่ะ
มานี่มานี่มานี่มามานี่นี่นี่สายบุญสายบุญนี่สายบุญมามามา
อ่าในกลุ่มสายบุญมายายน้อยยายน้อยพารวยมา
อันนี้
เดี๋ยวจะไปเปิด
ออกคลิปแล้วเด้อออกคลิปแล้วเด้อ้
เอ ย
อันนี้ออกคลิปแล้วเด้อออกคลิปแล้วเด้อเพราะว่ายังไม่ได้หยุดจะไปตัดต่อให้เป็นคลิปพวกพี่อย่างเดียวเลยอ่า
อ่าได้ได้เนี่ย ได้
เอาถ่ายเยอะๆยายน้อยพารวยค่ะ
ยูทูบอะไรยูทูบอะไร อ๋อยายน้อยพารวย
ไอ้ไอ้มา
อืม
ยายน้อยพารวยนะ
นี่นี่หัวหน้าทัวร์หัวหน้าทัวร์
ค่ะ
ยายน้อยพารวยค่ะ
หัวหน้าทัวร์
รีโมทออก
<laughs> ปลดออกปลดออกค่ะ
ค่ะยายน้อยขอขอบคุณยายน้อยพารวยนะคะขอให้คณะมวลหมู่คณะของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ติดตามยายน้อยพารวยด้วยนะคะ
ค่ะ
อ้าวช่องของยายน้อยพารวยเย
เอ ค่ะ
้
ขอขอต้นเทียนไปลงวัดป่าโพแสงธรรมบ้างนะ
ไว้เที่ยวหน้าดีกว่าเพราะตอนนี้มันหมด
โอเคค่ะโอเค
มันหมดมันหมด
ไม่ไม่ใช่ปัจจัยให้เขาไปได้เราฝากไปเราไม่ต้องไป
ไม่ ให้ให้ให้ ให้ไว้ในในอ้อมใจด้วยอ่าขอบคุณมากค่ะคุณพี่อะไรคะ
อ่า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 สาธุอาโมไม่ใจ ยายน้อยพารวย
คุณพี่อะไรคะ
สมหมายสมหมายยายน้อยพารวยมาแล้วลงยูทูบ
อ่า
ขอขอบคุณยายน้อยได้ทักชวนได้สร้างบุญและกุศลอีกนะ
อืมเอารอบหน้าเด้ออย่าลืมวัดป่าโพแสงธรรมเด้อ
วัดป่าโพแสงธรรมค่ะยายน้อยพารวยค่ะ
ค่ะ ค่ะวัดป่าโพแสงธรรมค่ะ
ขอให้เราติดต่อติดตามยายน้อยพารวยในช่องยูทูบ
อ่ะค่ะอ่ะหนึ่งเอาเห็นทุกคนละอ่ะหนึ่งอ่ะแป๊บหนึ่ง
ไปทำบุญไปเลยต้นข้าว
เอ
อ้าว
<laughs>
อ้าวไหนละขนมฉัน
ขอเข้ากล้องด้วย
อ้าวใครจะทำบุญกับยายน้อยมา ค่ะเอ๊ ยายน้อยค่ะอ้าวใครจะทำบุญมานี่เอาเลยเอามาเลยเลยบอกเลยเอา
ทำไมไม่เรา
ถ่ายยัง
เราด้วยถ่ายของเราด้วย
อ้าว
ของเราด้วย อายกมือยกไม้เลยค่ะ
นะ
พี่ไม้พี่ไม้ของเราด้วย
เอ๊
ยายไม้ โอเคสวย
เดี๋ยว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 อะไรล่ะ ยายน้อยพารวยนะคะ ฮัลโหลอยู่ตรงไหน ครับแล้วเราจะให้ไปขึ้นตรงไหนอ่ะ ใครเดินไปเรียก เออนั่นเออ
ให้เดินไปแล้วมั้งน่ะรถมาแล้วใช่ไหม
ไปคนมีรถไปส่งเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะออกกล้องได้เลยนะ เดี๋ยวจะไปตัดต่อให้เป็นคลิปของพวกคุณพี่เลยเนี่ย
เดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวได้เจอกัน
นะ ได้เจอกันขอบคุณมากค่ะ
ยังยังได้ตรงนี้
โอค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านเลย เดิน
ไปก่อนเด้อ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะเจ้าค่ะ อ่า อ่าขอบคุณมากค่ะสาธุ
มาแล้วรถ รถรถไปด้านนู้นนะคะรถจอดด้านนู้นค่ะ
เชิงจุมและในวันนี้ในเวลาสิบนาฬิกา
สายบุญมาจากกรุงเทพมีแต่คน
เจ้าประคุณสมเด็จผู้แทนสมเด็จพระสังฆราชก็จะได้เดินทางเข้าถึงวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับในเวลาสิบนาฬิกาโดยประมาณ
สวยๆ จำชื่อได้ไม่หมดขอโทษที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเด้อค่ะ คุณพี่ชวีวันชื่อจำง่ายเพราะว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่สร้างภาพยนตร์ด้วย
หลังจากนั้นก็จะได้ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรทุกรูป
ยอดเงินที่พวกคุณพี่รวบรวมกัน
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
ทำบุญกับวัดป่าโพแสงธรรม ยอดรวมทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวยายน้อยจะทำการถวายกับหลวงปู่เป็นรายการต่อไปเด้อเจ้าค่ะ
ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานภัตตาหารเพล แด่พระสงฆ์สามเณรผู้เข้าในพิธีทรงตั้งเปลี่ยนธรรม
ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ